สงคราม ประจันบานได้ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับต้อนรับเข้าสู่เกม The Scouring เกมที่มีความคล้าย Warcraft มากๆนะ ตอนนี้ตัวเกมในเวอร์ชัน demo อัปเดตใหม่นะครับ เพิ่มฟีเจอร์หลักมา 2 อย่างคือระบบ AI ช่วยเล่น และก็ระบบฮีโร่นะครับ จะเป็นอย่างไรบ้างมารับชมกันเลย ตอนนี้เกมมี 2 โหมดแล้วนะครับ นั่นคือโหมดคลาสสิกกับโหมดฮีโร่ ในโหมดคลาสสิกก็ต้องสร้างเองแต่ไม้จิ้มฟันยันเรือรบนะครับ แล้วก็ในโหมดนี้ถ้าเราขี้เกียจหน่อยแล้วก็สามารถเปิด AI ช่วยสร้างได้เหมือนกันด้วย แต่ในโหมดคลาสสิกเนี่ยฮีโร่จะไม่มีสิทธิ์มาเดินโต๊ะเตะนะครับ ไม่สามารถสร้างฮีโร่ได้ ถ้าอยากเล่นฮีโร่ก็ต้องเปลี่ยนเป็นโหมดฮีโร่ก่อนนะครับ ในโหมดนี้เนี่ยเราไม่สามารถสร้างอะไรได้สักอย่างเลยนะครับ ที่ทำได้ก็คือบังคับฮีโร่เข้าต่อสู้ นี่คือสิ่งที่ทำได้ในโหมดของฮีโร่โหมดนะฮะ ซึ่งผมเลือกเผ่าก่อนแล้วกันนะครับ ก็คือเผ่า Orc ครับ เพราะว่ารอบก่อนเนี่ยเล่นเป็นมนุษย์ไปใช่ไหมล่ะ แต่รอบก่อนเนี่ยเราไม่ได้มีฮีโร่มาเกี่ยวข้องเลยนะฮะ ศัตรูก็เป็นพวกมนุษย์ มนุษย์นี่มี3ฮีโร่นะครับ นั่นคือพวกพ่อมด มีอัศวิน แล้วก็มีนักธนู ranger นะฮะ ผมขอเป็นตัวอัศวินก็แล้วกัน ส่วนผมเนี่ยก็เป็น Orc Orc มีผู้นำเดียวนะครับ เป็นเหมือน warband ก็คือ leader ความยาก AI มี 2 โหมดเช่นเคยนะครับ นั่นคือโหมดปกติแล้วก็โหมด Easy ซึ่งโหมด Hard เนี่ยเหมือนยังไม่มีนะครับ เพราะว่าโหมดปกตินี่แหละคือโหมด Hard เอาจริง แผนที่นะครับในตอนนี้มีตั้งแต่1 player ยัน8 player เลย แล้วก็เอาเป็น2 player ไปครับ เป็นการสู้ 1-1 นะ เอาละครับ ตอนนี้พร้อมแล้วสู่สงครามดีกว่า let's go เมื่อก่อนเนี่ยเราแซวว่าเกมเป็น Warcraft 2 ใช่ไหมครับ แต่ตอนนี้ขอเปลี่ยนใหม่เป็น Warcraft 3 แล้วกันนะ เพราะมีฮีโร่ใหม่คือ Warcraft 3 เลย <laughs> มันเหมือนมากแล้วเป็นเวอร์ชัน Reforger เวอร์ชันใหม่ด้วยนะคุณผู้ชมมองทางฝั่งขวามือล่างครับ นั่นคือทุกอย่างของเราเป็นแม่ทัพในบัญชาการจากทุกอย่างของปุ่มนี้หมดเลยนะฮะแต่ก่อนอื่นครับ ตอนนี้ผมว่าเราไปหาอะไรที่ต่อสู้ก่อนดีกว่า เอ้ยที่บ้าน AI สร้าง 2 อย่างนะครับ นั่นคือฟาร์ม Orc แล้วจะมีตัว barrack ด้วยครับ ซึ่ง barrack เนี่ยเป็นฐานในการสร้างทหารนะฮะ โอเคทุกคนตามผมมาครับ ผมจะพาไปต่อสู้กับอะไรบางอย่างที่มันอยู่ข้างหน้าเรานั่นเอง เป็นสภาพเหมือนคล้ายๆกับ dungeon นี่เองฮะ ซึ่ง dungeon เนี่ยลงได้เพียงแค่คนเดียวครับทหารของเราลงต่อไม่ได้ไง ถ้าลงได้ก็ง่ายเกินไปใช่ไหมล่ะ แล้ว dungeon เป็นฟีเจอร์ใหม่เกม โอ้โห ปริมาณขนาดนี้ <laughs> ไม่ไหว <laughs> คือเยอะเกินไป ผมว่าหน้าหมาป่าพอได้อยู่ครับ ปริมาณอาจจะไม่มากเหมือนพวก skeleton ข้างล่างนี่นะ แต่เพื่อความพร้อมในการต่อสู้รอบต่อไปผมว่าเราซื้อเป็นยาไหมยารักษาการบาดเจ็บเป็นยาเลือดแล้วก็ยา mana ครับ mana เนี่ยทำให้เราใช้ skill ได้มากขึ้น skill เดียวของเราก็เป็น skill ในการฟาดตบใส่หมาป่านี่นะ <laughs> แผนการคือเราจะเก็บเลเวลกับหมาป่าก่อนแล้วเมื่อเราแข็งแกร่งขึ้นสักประมาณ 1-2 เลเวลได้เนี่ยเราก็จะไปต่อสู้กับพวก skeleton ข้างล่างครับโครงกระดูกต้องโดนเราสะสางซะหน่อย เลือดโอ้โหมันซดแบบว่ายกซดความยากนี่ไม่ต่างจากข้างล่างเลยนะ <laughs> อะไรกัน ยาหมดแล้วเลเวลขึ้นมา1เลเวลแล้วครับ เยี่ยมเลย แถมทหารก็เวลขึ้นด้วย คือทหารเนี่ย ถ้าเราไม่อยากเลี้ยงเขาก็ปล่อยตายได้ที่เราอยากเลี้ยงให้มันเก่งขึ้นก็ต้องพยายามอย่างนี้แหละครับ ต่อสู้ แต่ด้วยความที่เป็น AI คอย control เนี่ย ก็อาจจะยากหน่อยในการที่จะเลี้ยง AI ให้มันเวลแข็งๆนะฮะ เอาล่ะผมซื้อยาครับ ซื้อยาสำคัญมากจริงไงด้วยความเป็นฮีโร่คนเดียวของเราอ่ะเราคงจะปล่อยเขาตายไม่ได้ครับตายมานี่คือเกมจบไม่พอนะบ้านก็ระเบิดตามด้วยครับ การเก็บไม้เริ่มขึ้นแล้วแต่ยังไม่ได้มี logging camp มีเพียงแค่ตัวฟาร์ม แล้วก็การเก็บเกี่ยวทองนะครับ คุณผู้ชมคิดว่าพร้อมไหม ถ้าพร้อมแล้วแล้วก็ มาครับ เราไปสาสางกันหน่อย น่าจะไหวนะเพราะว่าเราเวล2แล้วไง เลือดเป็น 230 ครับ mana 120 คือเต็มที่ บุกโจมตี แบบเดียวๆครับถ้าผู้ชมจำได้เนี่ย เมื่อก่อนเกมไม่ได้มีอะไรแบบนี้ใช่ไหมเป็นการสู้มอนตามลายทางตามขอบป่าขอบ map หรือว่ากลางป่าเฉยๆนะครับแต่ตอนนี้เห็นนะ <laughs> มันอัปเกรดเขาเรียกเป็นระบบฟีเจอร์หลักของเกมเลยครับ ลง dungeon เพื่ออัปเกรดฮีโร่ให้มันเก่งขึ้น แต่มันไม่ใช่ว่าลงดันตีมอนเก็บเวลคือจบไม่ใช่นะครับ เราต้องพยายามฆ่าบอสให้ได้ แล้วเมื่อฆ่าบอสได้เนี่ยจะเป็นการ drop ของ แล้วเมื่อของ drop นะฮีโร่จะมีความเก่งมากขึ้นครับดูซิว่ารอบนี้เนี่ยได้อะไรนะ นั่นไง ได้เป็นเหมือนธงของผู้นำครับ ผลก็คือ เพิ่ม ขึ้นที่ไวขึ้นและโจมตีแรงขึ้น โอ้โหไง ไม่มีอะไรสูญเปล่าเวลก็ได้ของก็ได้โคตรคุ้ม แต่ว่าที่เราทำเนี่ยศัตรูก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ ใช่คุณผู้ชมคิดถูกเพราะ AI เกมนี้ลง dungeon ได้ฮะ <laughs> มันคือความ cool ที่แบบอย่างเจ๋ง แต่เผลอแป๊บเดียวครับ ฝ่ายเรานี่มาตี tower เพื่อจะให้เป็นเหมือนจุดสอดแนมไงเพราะว่ายึด tower ได้เนี่ยมุมมองในการมองมันจะกว้างขึ้นครับ ได้ครับ เรากำลังครอบครองแล้วอีกแค่ไม่กี่ช็อตครับผม โจรตายของ drop นะครับ เป็นแหวนแห่งชีวิตงั้นเหรอ ซึ่งแหวนนี้เนี่ยให้ hit point เพิ่ม 50 แล้วก็เลือด regen ไวขึ้น 10%ครับ ก็ดีเหมือนกันทำให้เราสู้ในสงครามไม่นานมากขึ้น ผมฝากยึดด้วยแล้วกันนะครับ dungeon สามารถลงซ้ำใหม่ได้ แต่ก็ต้องรอให้มัน cooldown ก่อนนี่มันกำลังโหลดอยู่นะฮะไปต่อนะครับที่หมาป่าแห่งนี้ไหมล่ะ เก็บเลเวลต่อครับ เพราะว่าแป๊บเดียวผมเวล5แล้วไง ทุกคนรวมพลครับหมาป่าคือเป้าหมายต่อไปนะฮะรวมพล โอ้มีโครงกระดูกด้วย เอาเลย ข้างในเนี่ยเป็นการสู้ที่แคบต้องพยายามสู้แบบว่าที่กว้างๆข้างล่างๆหน่อยนะฮะข้างในเป็นรังเขาไงเขาสามารถผุดเกิดได้อย่างต่อเนื่องเลยครับ เฮ้ย หมาป่าเพราะกลางคืนเนี่ยหมาป่ามันชอบมาเพ่นพ่าน เราต้องพยายามสกัดไว้ก่อนนะครับ หากจำกันได้ในตอนก่อนเนี่ยโอ้โหมันออกมาแบบถี่มากเลย ชนะมาได้ K2 Dog เวล6แล้ว ที่บ้านมีการสร้าง barricade ขวางกั้นเอาไว้นะครับ เป็นเหมือนกำแพงเกมนี้ <laughs> ฐานปืนใหญ่เพิ่ม1ที่ logging camp เพิ่ม1ที่ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นฟาร์มซะมากกว่าครับ เพราะใช้ในการเลี้ยงกองทัพเรานั่นเอง ทางขวาศัตรูบุกโครงกระดูก อุ้ย มีบางอย่างเกิดขึ้นข้างล่างเรานะครับ โอ้ human บุกโจมตี orc ซะแล้วไง มาสกัดกั้นการยึดครอง tower เราครับ เราก็เลยอดมองเห็นเลยวะ มนุษยชาติเนี่ยไม่อยากให้เรามีอยู่ในโลกใบนี้ไม่เป็นไรครับแต่มันถอยไปแล้วช่างมันได้โอ้ node ทรัพยากรครับ ถ้าเราตีได้ชนะได้ก็สามารถได้ node นี้เพราะว่าถ้าเราไม่ตีเนี่ย AI มันจะไม่มาสร้างฐานใหม่ไงแล้วฐานในการเก็บเกี่ยวทองเพียงแค่จุดเดียวเนี่ยมันล่าช้าเกินไปครับ เราก็เลยมาเคลียร์ซะเลยผ้าคลุมเหรอเป็นผ้าคลุมเอลครับซึ่งผ้าคลุมนี้สามารถหลบความเสียหายได้เป็น 10% ครับศัตรูยิงมาจะไม่โดน 10% เลยอะ <laughs> ในช่วงต้นเกมนี่เจออะไรเราก็พยายามเก็บไว้ก่อนครับว่าช่วงปลายเกมกลางเกมเนี่ยถ้าเราไม่ต้องการแล้วก็สามารถขายได้ใส่อื่นแทนนะฮะ minimap นี่โอ้โหยูยี่มากครับบอกเลยว่าศัตรูนี่กำลังที่จะคุกคามผมทุกทางเลยนะ คงก็ดูทางฝั่งซ้ายก่อนครับและทางฝั่งขวานี่โอ้โหถ้าผมไม่ได้ผิดพลาดไปแม่ทัพมาครับว้าวเฮ้ยหวนว้าตบ มันต้องมั่นใจในความสามารถมากว่ามันจะไหวคนเดียวโอ้ที่มันไหวเพราะว่ามันมี skill ฟันหมูนี่หว่านะคือมันฟาดเนี่ยไม่ได้เป็นเป้าหมายเดียวเหมือนเรานะครับแต่มันฟาดทีเลือดหายเป็นกองดังเกลือกเลยอ่ะโอ้โหแข็งแกร่งมากเนี่ยเราแบบใน .A เขาเรียกว่าฟาร์ม creep ใช่ไหมเนี่ยมาเก็บ creep เพื่อ up level ทัพโครงกระดูกใหญ่มากเลย ต้องฆ่าแม่ทัพก่อนครับความสำคัญคือแม่ทัพต้องตายก่อน warp หนีก็ตบ หนีก็ ตบ หนีแล้วตบต่อ <laughs> มันเบรก skill การ teleport ได้โดยการใช้ skill บาร์เราครับของที่ได้มาก็จะเป็นตัว shard แห่งไฟความสามารถเนี่ยตีกระจายได้ครับอ๋อชิ้นนี้นี่เองใช่ไหมที่มันมาเทพซ่าหน้าบ้านเราเนี่ยแต่เราก็เสียปริมาณทหารไปเยอะมากครับเดี๋ยวมันไม่ได้ฟันแค่แรงนะมันฟันเร็วด้วยไง นี่แหละคือความขี้โกงของมัน อะไรครับตอนนี้ยังไงซะผมต้องฟื้นฟูทหารที่เสียหายไปก่อนครับข้างล่างบ้านโครงกระดูกมาอีกแล้วมันจะมาระเบิดปืนใหญ่เราปะเนี่ยมันยู่ยี่มาก skill ใหม่เรามาครับคือ skill ทุบพื้น ได้ใช้เลยครับ skill ทุบพื้น แต่ในอื่นใดเลเวล9นะครับสำหรับแม่ทัพทูดอกเรานะฮะเป็นไง ยังไม่ตายครับก็เลย level up โอ้ปืนใหญ่2กระบอกเลยเงื่อนไขในการใช้ปืนใหญ่เนี่ยต้องวางก่อนถึงยิงได้และมีโอกาสในการฆ่าเพื่อนสูงมากเลยครับมี friendly fire เกมเนี่ยต้องวางอย่างถูกต้องไม่งั้นยิงมั่วนี่จบเลยนะครับผมลงดันต่อโอ้ level up ต่อหน้าต่อตาเลยครับผมว่าเรารากรวมหมู่ดีไหมจะได้มีความเสียหายแบบสูงสุดนะครับและเป็นการกระจาย damage ต่อเนื่องไปด้วย เลือดเหลือเพียงแค่คนละข้อ2ข้อและบางส่วนคือ miss damage ด้วยครับศัตรูเราเพราะผ้าคลุมเอลนี่เองนะ ทุบพื้น <laughs> ของรางวัลครับเป็นสร้อยใหม่สร้อยเพิ่ม mana และก็ regen mana ไวขึ้นที่บ้านเกิดปัญหาแล้วครับมันมาอีกแล้วอ่ะไอ้มนุษยชาตินั่นท่านทูดอกทำการ teleport กลับบ้านก่อนทันไหมเนี่ย <laughs> แม่ทัพฝ่ายเขาจะ warp หนีไว้แต่ warp ไม่ทันตายก่อนนะของต่อเป็นผ้าคลุมครับไม่ต้องการผมว่าเราขายทิ้งได้ได้ตังค์มา500อ่ะ คุ้มเลยเป็นไง <laughs> แต่ตรงนี้คือพลาดเองนะเฮ้ยอะไรวะเนี่ย มันอาจจะเป็นกับดักหรือเปล่าเพื่อล่อเราออกจากฐานเนี่ยงั้นไม่แน่ใจครับไม่มีข้อมูลเลยแล้วถอยกลับบ้านอย่างน้อยเป็นการฟูมฟักทหารครับเรามีปริมาณน้อยอ่ะมันเลยต้องแข็งแกร่งกว่านี้ก่อนใช่ไหมและอย่างทหารผมนี่ดูเลือดดิครับโหแต่ละคน ไม่มีความเขียวเลยนะมีเหลืองอย่างนั้นน่ะ เคลียร์ลังกอบบินบุกโจมตี อย่าขยับไปฝั่งขวามากเลยครับนุชอยู่อ่ะ เคลียร์นี่ก่อน เก็บเลเวลแล้วดีมากครับเป็น Banner of Leadership drop อีกอย่างหนึ่งเหรอซ้ำนี่หว่ามันเป็นความสามารถ stack หรือเปล่าถ้ามันสะสมได้นี่คือดีมากเลยเนี่ยแต่ไม่แน่ใจครับเราก็เก็บไว้ก่อนแล้วกันนะ อย่าเพิ่งตามไปครับ ปกป้องพื้นที่นี้เอาไว้ว้าว <laughs> จะหนีไปไหนแม่ทัพมันกลับมาแล้วอ่ะเฮ้ยเอาไงดีวะเนี่ยมันกำลังรวมกลุ่มที่จุดนี้งั้นเหรอผมต้องกลับไปตามทหารที่บ้านมาเพิ่มครับ ศึกใหญ่น่าจะเริ่มขึ้นแล้วล่ะด้วยสภาพแล้วเนี่ย ตามเข้ามา อะไรนะ arrow อย่างโหดร้ายขึ้นวิจัยเสร็จสมบูรณ์ครับ นั่นไงมันตามมาหาเรา ไปปกป้องอาณาจักรอ้อ มีทหารมาปะเนี่ยผมขอไปเช็คทหารก่อนครับทหารมาเคลียร์กองหลังให้ก็แล้วกัน แต่จุดนี้คือสงครามใหญ่นะครับเอาแล้วไงจะ warp หนีอีกปะเนี่ยพี่จะ warp หนีผมอีกหรือเปล่า ผมเตรียมตัว skill กดเลยเนี่ย warp เปล่า warp ก็ตบ <laughs> warp ตบเอ้ยโอ้ทันอยู่ แต่รอบนี้ของไม่ drop แล้วแสดงว่าของหมดตัวหรือเปล่าเนี่ย ตายแล้วของตกหมดเลยครับพี่แกต้องไปฟาร์มของใหม่จาก dungeon แล้วฮะงั้นแบบนี้โอกาสดีได้เวลาส่องสุ่มกำลังลมพลไปจู่โจมบ้างครับตามมาตามมา นี่คือทัพใหม่ผมนะครับอาจจะมีปริมาณไม่มากแต่นี่นะครับดีกว่าไม่มีเลย อุ้ยอะไรวะน่ะมันคือเหมือนกับปืนใหญ่เหรอ ลูกปืนไม่ทราบที่มานั่น อ๋อไอ้ป้อมบ้านี่แน่เลยครับ 100% ยึดของป้อมก่อน ผมว่าใช่แหละอ๋ออีกแล้ว แล้วโดนเนี่ยไม่ใช่เป้าหมายเดียวครับมันเป็นเป้าหมายแบบหลายตัวเป็นหมู่คณะเลยอะ <laughs> คณะหมอลำซิ่งผมต้องถอยก่อนหรือเปล่าเพราะสภาพความพร้อมอาจจะไม่พร้อมแล้วอะไรโอ้แม่ทัพกลับมาเหรอ ถ้ามันมาเนี่ยมันต้องมียางมาด้วยสังเกตไหมครับแต่ผมไม่มียางผมจะสู้กับมัน ได้อยู่เรามี archer คอย support อยู่ข้างหลังครับแล้วเพิ่ม damage จาก banner มาด้วย <laughs> ถอยถอย ไม่ถอยไม่ได้ดิอยู่ต่อไปนี่ตายยังเฉียดแน่ๆเลยนะครับส่วนเราตอนนี้ยึดครองป้อมปราการก่อนครับเพื่อดึง damage จากป้อมเนี่ยมาใช้บ้าง stun หมู่เฮ้ยไอ้บ้าเอ้ยอัศวินหวนคืนสู่สมรภูมิแล้ว สู้มันอุ้ย จะวับตบเหรอได้ป้อมมาเว้ยป้อมยิงวะเนี่ยป้อม ไม่เห็นยิงเลย <laughs> หรือเรามองไม่เห็นวะ มันซดเลือดใหญ่เลยเราไม่มีซดเหมือนมันเลยครับเนี่ย แต่กันนั้นเราก็จะสู้ โอ้ผ้าคลุมแห่งเอ้ยไม่ใช่ธงแห่งผู้นำ drop ไปครับก็ต้องรอเกิดใหม่อีกประมาณ เกือบ2นาทีได้ผมว่านะรอก่อนครับคืนที่ผ่านมานี่คือวุ่นวายมากศัตรูไม่ได้มาเยอะเลยครับมันมาน้อยแต่มันมาถี่มาบ่อยไงก็ปวดหัวอยู่ครับแต่คณะเนี่ยเรามีโทมาแล้วเพราะมีถ้ำโทเพิ่มขึ้นมาก็มีความอุ่นใจขึ้นครับเพราะเป็นในมาทหารเนี่ยจะมีมากขึ้นด้วยแล้วก็เก่งขึ้นจากพวกโทเขาคืนที่ผ่านมาเนี่ยผมไปป่วนบ้านเขาเหมือนกันนะได้ใช้ให้มันกลางคืนศูนย์เปล่าอ่ะแต่ก็อย่างที่เห็นนะครับมันยังจู่โจมผมไม่เลิกเลย สงคราม ประจันบานได้ สังหารแม่ทัพมันเดี๋ยวนี้ โทตาเดียวที่คุณผู้ชมจำได้จากตอนก่อนเนี่ยดูเหมือนจะเก่งนะแต่ก็ไม่ได้เก่งขนาดที่ใช้คำว่าร้ายกาจได้ยังเอาไว้ข่มขู่ผมว่าประมาณนี้น่าจะเหมาะสมกับเขานะฮะสร้างมาเพื่อข่มขู่ <laughs> แต่ทหารม้านี่แหละป่วนจริงครับเมื่อคืนมันก็มาป่วนทหารผมเหมือนกันแต่ตรงนี้เรามีปริมาณมากกว่าโว้ยหรือเปล่าวะใช่แหละ ปีนกระไดขึ้นไปสังหารมันได้เลย จินตนาการตามความเป็นจริงคุณผู้ชมครับถ้ามีตัวเขียวๆตัวกุยขึ้นมาเนี่ยเราเป็นธนูนะจะสิ้นหวังขนาดไหน <laughs> มันขึ้นมาแล้วตายอย่างเดียวนี่โหดหู่มากๆนะครับโนดเก็บทรัพยากรฝ่ายเขาแกเก็บทองไม่หมดหรอกนะเพราะข้าจะมาล้างผลาญแกก่อนยังไงเล่า ปืนใหญ่เนี่ยรู้สึกว่าจะเคลื่อนที่ช้าและก็ไม่ได้มีมุมยิงครับยิงเป็นมอท่าแกนั้นก็โดนเราฆ่าตายหมดก่อนแน่ๆแหละ ทุบพื้นโชว์หน่อย แม่ทัพกลับมาแล้วเหรอได้สิ minimap ทางฝั่งซ้ายมือแจ้งเลยครับว่า reinforcement ฝ่ายเขาจะมาสมทบในไม่ช้าคืนที่ผ่านมาอุตส่าห์ไปฟาร์มมาตั้ง4เลเวลยังไม่เก่งพออีกวะเนี่ย <laughs> อะไร มันมาสมทบกำลังพลกันแล้วครับขณะนี้และ archer ยิงผมฟรีมากอะโอ้โห สถานการณ์เริ่มตึงเครียดขึ้นแล้ววะ ถ้าไม่ค่อยดีผมว่าเราใช้ teleport หนีกลับบ้านบ้างครับลาก่อนพวกไปละ เจอขัดจังหวะก็เหรออ้าวเวรกรรมอีกทีนึง ได้ <laughs> ถ้าฝืนอยู่ต่อเนี่ยคำเดียวที่จะมาหาเราก็คือ ตายครับ <laughs> ใช่เราตายหมดเลยความยากในการจู่โจมก็คือว่า AI เนี่ยมันยังเจนทหารมันน้อยอยู่ครับต้องรอให้มีปริมาณเยอะกว่านี้สักก่อนหนึ่งนะอาจจะต้องรอประมาณสัก2คืนได้เพราะว่างั้นคืนนี้เนี่ยเราต้องซ่องสุมทหารให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ครับคืนที่ผ่านมาเนี่ยผมไม่ได้สั่งสมทหารอย่างเดียวนะครับผมมีการไปแอบหลอยบ้านเขาไปฆ่าคนงานเพื่อไม่ให้เก็บทรัพยากรได้สบายๆผมพยายามทำทั้งคืนเลยเว้ยเพื่อให้มันอยู่ยากไง <laughs> เพราะว่าตอนเช้านี้ด้วยปริมาณขนาดนี้ครับเราจะผลิตศึกนั่นเองก็ดูว่าเขาจะได้หรือเปล่านะฮะเราสั่งสมมาเต็มที่มากศัตรูก็มาหาเราเหมือนกันนี่หว่างั้นฟาดเลย warp ตบแบบทันควันครับต่างคนต่าง warp ใส่กันนะเนี่ย ทัพเสริมแกมาช้าแม่ทัพก็เป็นเหยื่อไปยังไงล่ะ บุกเข้าไป สงครามสะพานมีคนตกน้ำด้วย ได้ boost ไวมาทุกคนเปิดโหมด berserk บุกโจมตีต่อได้ เราพลาดจากการโจมตีครั้งก่อนมามากมายมากแต่ในครั้งนี้เราจะไม่พลาดครับเราจะจู่โจมใส่แบบไม่หยุดยั้ง อันนี้เป็นฐานรองเขาซึ่งฐานรองเนี่ยโอ้คนงานเห็นนะ ผมว่าผมก็ฆ่าไปเยอะนะมันก็ยังกลับมาอีก <laughs> ปริมาณไม่จบไม่สิ้นเลยสินะเนี่ย แต่ออกเราแบบ <laughs> โอ้โห คุ้มคลั่งใช่ไหมคำนี้เหมาะมากครับคุ้มคลั่งกระหายเลือด กับบินนี่ยิงไม่ยั้งเลยนะครับ บ้านหรือ node ทรัพยากรตรงนี้แตกพ่ายแล้วโอ้ว้าวมากลางดงนะครับอย่างกับอาเธอร์ลงมาเอง <laughs> อะไรวะเนี่ย ถ้ามันจะ warp หนี warp หรือเปล่า รอสกัดกันอยู่แล้ว <laughs> รอจังหวะนี้จังหวะเดียวเลยครับในการสกัดให้มัน warp ได้ก็รอ cooldown ในการเกิดใหม่ไปซะบุกขยี้ประชาชนมันได้เลย และไม่เห็นผลไวมากด้วยความที่ node ทรัพยากรเจอทำลายล้างไปครับคนงานนี่หายหมดก็เลยทำให้ล่อยหลอเกิดขึ้นกับฝ่าย human แล้ว <laughs> มนุษยชาติเจอปีศาจกวาดล้าง ปีนหอคอยขึ้นไป กระทุ้งกระแทก กวาดล้าง <laughs> แต่เหมือนว่าไอ้ตัว troll เนี่ยมันปีนไม่ได้ว่ามันได้แค่ทุบนะครับถ้าปีนได้นี่ผมว่าได้เห็นภาพที่เท่มาก คิดสภาพตัวใหญ่ต่อแต่ต่อแต่ขึ้นบันไดไม้ไป <laughs> มันจะเป็นยังไงวะเนี่ย แต่ก็จะมาถึงจุดนี้ได้เนี่ยเราก็สะบัดสะบอมพอสมควร <laughs> ก็จะมาถึงได้นี่ไม่ง่ายเลยนะครับ ศัตรูพ่ายแพ้ โหดุเดือดจัดๆเลยว่ะนี่ขนาด demo เนี่ยและนี่เลยครับก็คือ The Scouring เวอร์ชัน demo ในวันนี้เป็นไงบ้างคุณผู้ชมครับระบบ AI กับระบบฮีโร่ก็ถือว่ามันเหมือนกันนะแต่มันแบบว่าทำแม่งทำแม่งหน่อย <laughs> เอาจริงเนี่ยก็ดูแปลกเหมือนกันครับผมและถ้าเกมมีเผ่า Undead กับเผ่าเอลมาเมื่อไหร่เนี่ยผมว่าเกมนี้คือ Warcraft 3เวอร์ชันงบน้อยเล่นฟรี <laughs> ใช่โอเคคุณผู้ชมครับนี่คือ The Scouring ในวันนี้เป็นไงบ้างชอบหรือเปล่าถ้าชอบเป็นไงฝากกดไลค์ Subscribe เนี่ยก็จะขอบคุณอย่างสูงครับในสงครามต่อไปเนี่ยจะเป็นเกมอะไรบ้างรอดูกันละกันนะครับเจอกันใหม่ครับผม